พระอาจารย์อยากจะบอกว่า สังคมไทยหรือสังคมไหนก็แล้วแต่ จะต้องเปลี่ยนวิธีมองปัญหาต่างๆใหม่ทุกวันนี้เรามองปัญหาในลักษณะแยกส่วนการเห็นความจริงเพียงบางส่วนบางเสี้ยวเนี่ยทำให้การตัดสินของเราหรือการวินิจฉัยของเรานั้นไม่สมบูรณ์ พุทธศาสนาสอนให้มองอะไรก็ตามองค์รวมวิธีที่จะมององค์รวมก็คือต้องมองตามเหตุตามปัจจัย เวลาเห็นใครมีปัญหา เราต้องถามก่อนว่า มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงด้วยเหตุไหนด้วยองค์ประกอบใด แล้วก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไปตามแนวทางสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีถ้าเราสามารถมองปัญหาแบบสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีได้นะในที่สุดเราจะพบต้นต่อแล้วเราอาจจะเห็นความจริงว่าแท้ที่จริงคนที่เรากำลังประณามกำลังตัดสิน เขาเป็นคนที่ถูกกระทำแล้วน่าสงสารมากเขาไม่ควรได้รับการประณามหรอกเขาควรได้รับคำแนะนำเขาไม่ควรได้รับความโกรธเกลียดชิงชังหรอกเขาควรได้รับความเมตตาและเขาไม่ควรจะได้รับการตัดสินหรอกเขาควรจะได้รับ การชี้แนะทางออกที่ถูกต้องและเหมาะสมจะดีกว่าดังนั้นพระอาจารย์คิดว่าจะแก้ปัญหานี้ต้องช่วยกันทำให้เราคนไทยหรือใครก็ตามในโลกนี้ มีวิธีคิดแบบมององค์รวม พอมององค์รวมเราจะเห็นองค์ร่วม ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเราก็จะเกิดการตัดสินใจเกิดการวางท่าทีต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างถูกต้องและก็เหมาะสม ความรักก็จะเกิดขึ้นเมื่อเรามีความเข้าใจ